ทีนี้ไปดูปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่บุกจับแรงงานต่างด้าวลักลอบเข้าเมืองแบบผิดกฎหมายนะคะ ซึ่งทางตำรวจประดังเบซาและชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาจับกุมแรงงานต่างด้าว 20 คนคาบ้านร้างในพื้นที่ชายแดนไทยมาเลเซีย เมื่อวานนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรประดังเบซา ชุดสืบสวนประดังเบซาตม.สงขลาและชุดสืบสวนภูธรจังหวัดสงขลาร่วมกันจับกุมแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาที่บ้านร้าง พื้นที่หมู่ 4 ถนนบ้านชายควรตำบลประดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาหลังได้รับแจ้งว่าบ้านหลังดังกล่าว ใช้เป็นที่พักพิงแรงงานต่างด้าว โดยสามารถจับกุมได้ 20 คนค่ะ แยกเป็นชาย 16 คน หญิง 4 คน อายุระหว่าง 19-26 ปี แต่ละกลุ่มมีเชือกพันมือไว้คนละสี เพื่อบ่งบอกว่าใครมากับชุดไหนและจะไปถึงตอนไหน จากการสอบถามแรงงานต่างด้าวผ่านล่ามให้การว่าเดินทางมาจากประเทศเมียนมา ข้ามแดนมาทางช่องทางธรรมชาติ ผ่านจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
จากนั้นเดินทางมากับรถยนต์กระบะนะคะ ไม่ทราบรุ่นและทะเบียนสีขาวและสีดำ นอนราบมากับกระบะท้ายด้านหลัง และมุ่งหน้ามาที่ตำบลประดังเบซา เพื่อรอเดินทางไปยังประเทศมาเลเซีย โดยชาวเมียนมาทั้งหมดต้องจ่ายค่านายหน้าคนละ 20,000 บาท เพื่อแลกกับการไปทำงานที่ประเทศมาเลเซีย อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหา เป็นบุคคลต่างด้าวเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักร โดยไม่ได้รับอนุญาต และจะทำการสอบสวนไล่กล้องวงจรปิด เพื่อหาผู้นำพามารับโทษต่อไปค่ะ